อ่า ตกเย็นมาก็บ่นไปเรื่อยแหละอาตมาน่ะอืม ก่อนไปถึงหนองน้ำที่จะสรงน้ำก็มาคุยกันในเรื่องของให้กำลังใจ อ่า ทหารเหล่าทหารหาญนะ ให้กำลังใจแล้วก็จะมา มาพูดในมุมมองของอาตมาเรื่องของวีรบุรุษคืออะไร นี่ความความรู้สึกส่วนตัวและและและมุมมองของอาตมานะ อืมอาตมาอาจจะพูดผิดใจใครก็ได้หรือ ใครอาจจะไม่ชอบก็ได้อ่าแล้วก็พระเครื่องเรื่องของพระเครื่อง อันนี้ก็อาตมาก็พูดพูดอย่างเงี้ยมาตลอดนะ อืม พูดแบบเนี้ยแนวเนี้ยมาโดยตลอด <coughs> พระเครื่อง ก็จะพูดในในในแง่มุมในส่วนตัวในช่องของอาตมาเนี่ยบ่นไปเรื่อยของอาตมา อืม มันก็จะมีทั้งคนชอบไม่ชอบมันแล้วแต่โยมมันสิทธิ์ของโยมโยมจะเกลียดจะชอบอาตมาก็เรื่องของโยม เอ่อทหารก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วอาตมารักทหารอยู่แล้วนะ เออ ผู้ที่เสียสละ <coughs> ก็เห็นหลายๆมุมมองเห็นหลายแง่คิดของทหารเนี่ย นะส่งกำลังใจให้ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณ เจริญอนุโมทนาบุญ กับทหารทุกคนที่ปกป้องรัก ประเทศชาตินะมา เข้าเรื่องคือ วีรบุรุษคืออะไรใช่ไหม วีรบุรุษในมุมมองของอาตมานะ ไม่ใช่ทหารที่ที่ตายในชายแดนนะไม่ใช่ทหารที่ ไปตาย โดยที่ใจไม่อยากจะไป เข้าใจไหม อืม ทหารหาญทหารกล้าที่สละชีวิตเนี่ยอาตมา สรรเสริญ อ่าเชิดชูอยู่แล้วเก่งเออเราทหาร อืม อาตมา เสียใจกับผู้ที่สูญเสียอะไรอยู่แล้วตามเหมือนคนทั่วไปแต่จะมาพูดในประเด็นของ วีรบุรุษ วีรบุรุษในมุมมองของอาตมาคือผู้ที่พร้อมที่จะไปรบไปตาย ผู้ที่พร้อมที่จะไปปกป้องด้วยใจจริง อ่า ไม่ว่าจะไม่ใช่แค่คนที่ สูญเสียในสนามรบ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นวีรบุรุษเหมือนกัน นะ ผู้ที่สูญเสีย ก็เป็นวีรบุรุษ นะส่วน ผู้ที่ถูกยกย่องอาตมาก็ไม่ได้ว่านะยกย่องก็ผู้ที่ผู้ที่ตายไปอ่ะพวกนี้ง่ายทหารที่ตายไปไม่ว่าจะชั้นไหนยศน้อยถึงยศใหญ่ก็ตาม นะ <coughs> มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่เขาไปสัมภาษณ์พลทหาร พลทหารมันก็เหมือนเด็กนะโยม มันยังไม่ได้ถูกฝึกมันเพิ่งถูกเกณฑ์เข้าไปมันยังไม่ได้ถูก เออมันยังไม่ใช่เลือดทหารแท้ๆเข้าใจไหม ใจจริงผมก็ไม่อยากไปที่ว่านักข่าวเขาไป ไปไปสัมภาษณ์อ่ะโอ้ยอาตมาเห็นแล้วอาตมาสงสาร ใจจริงผมก็ไม่อยากไป แล้วก็เหมือนจะร้องไห้ ผมอยากจะกลับไปหาพ่อหาแม่หายายหาตา ผมไม่อยากไป ผมก็กลัวกังวลอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ใจมันไม่พร้อมไปอ่ะ ไปแล้วไปตาย ถูกยกย่องเป็นวีรบุรุษอย่างเงี้ย อาตมาไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อย อันเนี้ย ถามว่าขอบคุณสรรเสริญไหม ก็โอเค ก็สรรเสริญในฐานะที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยเหรอเว้ยเฮ้ย แต่ถ้าว่าถามว่าวีรบุรุษไหม มันเด็กมันไม่อยากไปอ่ะ มันไปแล้วมัน มันความรู้ ความรู้ทางยุทธศาสตร์ทางการรบอะไร มันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น และใจมันก็ไม่อยากไปเหมือนกันเนี่ย อืม ใจมันไม่ได้เป็นทหาร <coughs> ถูกเกณฑ์เข้าไปก็ไม่ได้ ไม่ได้สมัครใจเหมือนพระอย่างเงี้ย บวชตามประเพณีไม่ได้บวชด้วยใจที่อยากจะบวช มันบวชไปมันก็ไปเกเรอย่างเงี้ย และข่าวก็เสื่อมเสียมา บางทีก็ไปทำคลิปเต้นแรปเปอร์ hey yo man ทราบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ มันก็ <laughs> เหมือนบวชหน้าไฟไอ้เณรนะที่มันเต้นโยกแยกโยกเยกอ่ะ มัน มันไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่เดิม แต่มันก็มีนะ ก็มีอีกแง่มุมคนที่ไม่ตั้งใจ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านไม่ได้ตั้งใจบวช แต่บวชจนเป็นพระอรหันต์ก็มี อ่า พอบวชเข้าไปแล้ว เออ ซึมซับรสพระธรรมจนกลายเป็นพระที่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มี อืม ที่แรกไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่บวชเข้าไปแล้ว กลับมีใจใฝ่ธรรมอย่างขั้นสุด ก็มีเหมือนกันนะ เพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับกรรม แต่ไอ้น้องทหารที่ว่านักข่าวไป โอ้ย มันแสนมัน อาตมาก็ไม่ได้ว่าจะ ก็อยากจะยกย่องอยู่ว่าวีรบุรุษ แต่ในใจลึกๆมันก็ มันเด็กมันไม่อยากไปอ่ะ จะไป มันไม่ใช่วีรบุรุษอ่ะ มันไปบางทีมันไปมันก็ มัน <laughs> มัน <coughs> ไปก็ไปถูก ถูกยิงตายพูดง่ายๆนะ มันก็เอาธงชาติไปคุมมัน แล้วก็สรรเสริญให้มันเป็นวีรบุรุษ มันก็ มันก็ไม่ค่อยน่าภาคภูมิใจเท่าไหร่ เข้าใจไหม ไม่เหมือนกับผู้ที่พร้อมยอมตาย เอาเว้ย เอาชีวิตเป็นเดิมพันเว้ย นี่ถึงจะเป็นวีรบุรุษ นี่คำว่าวีรบุรุษของอาตมา ในมุมมองของอาตมานะ อืม ฝนตกให้ดูบรรยากาศไปด้วย <coughs> อืม กับอะไร พระเครื่อง อ่า ต่อกันเรื่องพระเครื่อง อืม นะ ผ่านไปแล้วใช่ไหมคำว่าวีรบุรุษ มันย้อนแสงนะ มันก็มืดๆ อ่ะ มืดก็ช่างมัน อย่ามาดูหน้าตายมาดูนี่ ที่หันหน้ามาใส่หน้าอย่างเงี้ย เพราะว่าลำโพงมันอยู่ข้างหน้า อืม แล้วก็มันได้เห็นด้วย เออ ไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายหน้าทำหาอะไรไม่ ลำโพงมันอยู่ข้างหน้านี่ กูไม่มีลำโพงแบบมาแยกมาติดปกเสื้ออะไรอย่างงี้ ไม่ได้มีปัจจัยขนาดนั้น ปัจจัยแค่ซื้อสบู่มาถูตัวนี่ก็ ยากพอแรงแล้วโน่นเอาเงินไปถวายโน่นแหละวัดรวยๆเขาเนี่ย อืม ไม่ได้ว่าจะพูดเพื่อจะให้เอาใครมาถวายไม่ต้องอ่ะ มันวุ่นวายกู ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่แหล่งน้ำนี่นะตัวนี้ตัวนี้หน้าแล้งไม่ใช่หน้าแล้งมันก็ไม่มีน้ำนะหน้าฝนมันถึงจะมีเป็นน้ำขังเฉยๆนู่นนู่นอีกฟากหนึ่งนู่น เนี่ยลงเขามา อืม เรื่องพระเครื่อง อาตมาก็จะมาพูดในฐานะของ อ่า สมณะศากยบุตรคือในฐานะของลูกพระพุทธเจ้า อืม ในฐานะลูกของพระพุทธเจ้าต้องพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจไหม พูดคำสอนของ อ่าศาสดา ว่าพระพุทธเจ้าท่านได้สอนไหม นะ มันก็ต้องมีแหละมีทั้งคนชอบคนชังคนเกลียดธรรมดาโยมอันนี้ได้เลย โยมจะปามาจะด่าจะเกลียดอะไรตมา ตามใจโยมอืมกัมมุนาวัตติโลโกโยม พระพุทธเจ้าเขาทรงพูดไว้เองปามาสงฆ์ ผลมันคืออะไร เห็นหลายคนแล้วชี้ว่าไทยเขมรพม่าเนี่ย เออเขมรต่อให้อาตมาจะไปต่อว่าเขานู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นั่นเพราะมันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้น เขาไม่เคยมาคอมเมนต์อะไรที่เสียหายไม่เคยมีกดหน้าโกรธไม่เคยมากดหัวเราะนะ เขมรเขาฟังเขาคือฟังเอาธรรมะ พม่าก็เหมือนกันไม่มีเขาไม่มีปามาสเลยมีแต่ไทยเราเองโอเคเรายอมรับว่าเออ พระไทยนี่มันทำตัวชั่วทำตัวเลวทำตัวเหี้ยแต่มึงอย่าเหมารวมสินะอย่าเหมารวม อืมนี่พูดอาตมาพูด พูดแบบให้มันเกิดสตินะอืม อาตมาจะพูดดีกับเพราะคนดี พูดเลวกับคนเลว อืมพูดเหี้ยกับคนเหี้ยแค่นั้นเองคนเหี้ยไม่จำเป็นต้องพูดดีนี่ คนดีมาอาตมาก็พูดดีไม่ใช่ว่าอาตมาจะปากหมาทุกคนไม่ใช่ เออ คนไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องพูดดีกับมันอะทำไมไม่ว่าพระหรือฆราวาสก็ตามแต่ นะ พระเครื่องพูดในฐานะของลูกพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้สร้างพระนะ ถามว่ามีกำลังใจไหมขวัญกำลังใจมีขวัญกำลังใจไม่ว่าจะหลวงพ่อนั่นหลวงปู่นั่น พระอาจารย์โน่นนี่นั่นก็ตามแต่เถอะ นะ เออ เอาไปแขวนแล้วมันได้กำลังใจมันก็ได้กำลังใจ ได้กำลังใจมันได้อยู่แล้วแหละกำลังใจอืม แต่ถามว่ามันป้องกันกระสุนได้ไหม อันนี้ก็บอกเลยมันไม่ได้หรอกโยม <laughs> นะ เอออะไรป้องกันกระสุนได้ชุดเกราะ นู่นน่ะ เอากำลังใจไปให้ทหารถ้ามี กำลังทรัพย์เยอะๆนะ เอ่อมอบชุดเกราะให้ทหารนู่นแต่เดี๋ยวนี้เขาก็หยุดยิงกันแล้วนะเนาะ อืม นะ พระเครื่องมันก็ได้ได้ก็ดีกว่าไม่ได้ไม่ให้อะไรเลยก็ได้ก็ดีเหมือนกัน แต่ถามว่าจะมาถามว่าประเด็นคือมันกันกระสุนได้ไหมมันกันไม่ได้หรอกจะบารมีหลวงพ่อไหนก็หลวงพ่อนั้นก็ตามแต่มันไม่ได้ก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีนี่ไม่ได้สอนให้ มันมีพระมาสร้างพระมาปลุกเสก และพระพุทธองค์ก็ทรงสอนอยู่ว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชาเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้บอกว่าห้ามให้โยมไปแขวนพระนะแขวนน่ะดี เราทำแล้วเราสบายใจแขวนแล้วสบายใจเรามีความสุขแขวนไปเถอะ อืมใครจะสร้างก็สร้างไปเถอะใครจะสร้างแต่ถามแต่มาพูดในเรื่องของคำสอนพระพุทธเจ้ามันไม่มี แค่นั้นเอง นะ แล้วก็เอาพระมาโชว์เวลาทหารที่ รอด ไม่ว่าจะเหยียบกับระเบิดหรือถูกยิงหรืออะไรนี่นะบารมีของหลวงพ่อนั่นนะหลวงปู่นี่นะนี่นะ และทหารที่มันตายอ่ะ ก็เห็นซากทหารที่ตายก็ยังแขวนผ้าก็มี ผ้าถุงผ้าถุงอะไรก็มีก็มี และไม่ถ่ายอ่ะ ทหารที่ตายอ่ะ อืมถ่ายแต่พวกที่รอด และมาสรรเสริญเยินยอว่า มันเป็นเพราะบารมีเหรียญพระ หรือตะกรุดหรืออะไรก็ตามแต่ อืมอันนี้เป็นความเชื่อแยกแยะความเชื่อกับความจริงอาตมาบอกแล้วว่าความเชื่อมันเป็นได้ทั้งความจริงและ ความไม่จริง อ่าเป็นได้ทั้งจริงและเท็จนั่นความเชื่อแต่สัจจะความจริงสัจจะ อ่า สัจธรรม สัจธรรมแห่งพระพุทธองค์สัจธรรมมันเป็นได้แค่อย่างเดียวคือความจริงเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือความจริง ความเชื่อมันเป็นได้สองอย่างเป็นทั้งความจริงและความไม่จริงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นพวก เครื่องรางของขลังเหรียญพงเหรียญผ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความเชื่อมันอาจจะจริงก็ได้หรืออาจจะไม่จริงก็ได้นะ แต่คำสอนพระพุทธเจ้าสิ ไอเนี่ยสัจจะความจริง เออ อืมมึงทำยังไงมึงก็ได้อย่างนั้น เออ อ่า อะไรปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมมีสิ่งนี้มันถึงมีสิ่งนี้ มึงทำชั่วมึงก็ได้ชั่วทำดีก็ได้มึงก็ได้ดีเออ ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วทำไมถึงไม่ได้ดีเอามึงก็ได้แล้วนี่ เออ <laughs> มึงเอาขนมให้เด็ก เด็กมันก็ยิ้มมันก็ได้ดีแล้วนี่ไงมึงก็ทำดีแล้วมึงลงไปตบหัวเด็กโป๊ะ มึงทำชั่วไปแล้วมันก็ได้ชั่วมันก็เห็นผลชั่วก็คือชั่วดีก็คือดีมันก็เห็นตรงนั้นไม่ใช่ว่ามึงทำดีแล้วมึงไปรอผลว่าเออตอนไหนว่าผลมันจะนั่นมันคือผลมันคนละอย่างกัน เข้าใจหรือเปล่า อืมเหตุกับผลมันมีเหตุมันถึงมีผล นี่คือสัจจะความจริง เข้าใจความจริงเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้าไหม เออที่อาตมาพูดมานี่อยากให้เข้าใจ เออ เพราะนั้นแล้วแยกแยะความเชื่อกับความจริงเพราะนั้นอาตมาก็เลยจะมาพูดถึงแต่เรื่องความจริง เออก็เหมือนพระเนี่ยมันกันได้ไหมกระสุนอาจจะกันได้ถ้าว่ามันไปโดนเหรียญพระถ้าเหรียญพระมันหนาพอนะถ้ามันไปโดนโป๊ะพอดีอ่ะพอดีกับเหรียญพระ <laughs> มันอาจจะ ลูกกระสุนอาจจะไม่เข้าเนื้อก็ได้อืมแต่ที่กันได้สุดๆก็คือ ชุดเกราะ อ่า เกราะกันกระสุนอะไรเงี้ยนะ อันนี้กันได้แน่นอนใช่ไหมความจริง เออกับความเชื่ออันนี้แยกแยะ อาตมาก็ย้ำเสมอไม่ได้บอกว่าโยมห้ามแขวนพระห้ามซื้อพระห้ามเช่าพระห้ามเล่นพระห้ามนั่นห้ามนี่ ทำไปเถอะถ้าเราทำแล้วมันมีความสุขอ่ะอืมความสุขนั่นแหละคือบุญเอ้ย ความสบายใจนั่นแหละคือบุญนะแล้วมันเกิดบุญแล้วเออ นะอะไรทำแล้วมันไม่มันไม่สบายใจอย่าไปทำแค่นั้นเอง แต่ไอ้ความสบายใจไม่สบายใจมึงก็ต้องดูผลดูเหตุมันด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามึงทำชั่วแล้วมึงสบายใจไอ้นั่นก็เป็นบุญมันก็ไม่ใช่นะ เออเหมือนมึงทำผิดศีลห้าทุกมึงทำผิดศีลห้านี่มึงสบายใจ มันก็เรียกบุญมันไม่ใช่มึงก็ต้องแยกแยะอีกด้วยเหมือนกันโอ้ย กว่าจะสอนมันต้องยิบย่อยเห็นไหมทำไมพระพุทธเจ้าต้องสอน อ่า หรือพระสงฆ์องค์เจ้าเราเนี่ยต้องสอนตั้งแต่เริ่มไหว้พระอรหังสัมมามันต้องเริ่มจากเปลือกก่อนเริ่มจากกระพี้ก่อนค่อยๆซึมเข้าไปในแก่นเพราะฉะนั้นอาตมามาพูดแต่แก่นเลยมันก็ บางคนมันยังไม่ได้ซึมซับตั้งแต่เปลือกมันก็จะไม่เข้าใจ นะ เออหยุดพูดนานแล้ว <coughs> นะ ถึงหนองน้ำที่สงน้ำ สงน้ำก็มันไม่มีห้องน้ำมีห้องน้ำแต่มันไม่มีน้ำ อยู่บนเขามันไม่มีน้ำมันมีน้ำบาดาล แต่มันอยู่ข้างวัดอยู่ข้างล่างไงตัววัดอ่ะ อาตมาขี้เกียจเดินลงไปเปิด ไอ้ปั๊มน้ำอะไรนะนะ อืมขี้เกียจเดินเปิดลงไปมาส่งน้ำนี่ดีกว่า อืม นี่ส่งน้ำ ตามธรรมชาตินี่ เหมือนแม่น้ำคงคาเลยนะ อืมใช้ร่วมกันได้หมดทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ทั้ง ฮินดู <laughs> อืมเอาล่ะ อืม พูดมานี่เข้าใจหรือยังอ่าบ่นตอนเย็นไปเรื่อย อืม บ่นให้ฟังบ่นให้ฟังไม่ได้บ่นให้มาแย้งมาเถียง ไม่ต้องจำเป็นต้องอันนี้หรอก โอ้เปียกหมดเลยวะเนี่ยตายเลย อืมเปียกหมดเลย อืมนี่หนองน้ำ ถ่ายให้ดูบ่อยแล้วแหละไม่รู้จะถ่ายให้ดูทำไม อืม บางวัดเขามีฝักบัวนะอ่าฝักบัว อ่ะแค่นี้แหละ สุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร